เอาเสาหน้า
ทางด่วนไปไหนอ่ะ ใช่ใช่ใช่
ทาวน์อินทาวน์ เข้าเหม่งจ่าย
พ่อมาถูกไหมเนี่ย ไงดีจำอยู่หลังที่แผนที่ไหมอยู่หลังอิมแพคพ่อเลยอิมแพคมาแล้วพ่อเลี้ยวซ้ายอ่ะ
ไม่ใช่เดียวกันจำไม่ได้แล้ว
ของบ้านเรา
ที่เดิมไม่ใช่ที่เดิมเราที่เดิมแต่มันจำไม่ได้พ่อ อิมแพคอะพ่อ อิมแพคนะอันใหญ่ๆอะ พ่อเลยอิมแพคมาเลยศาลมานะ เลยศาลมาแล้วพ่อก็เลี้ยว พ่อแบบพ่อมาทางพ่อเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วพ่อ ก็ จะเห็นมองแล้วพ่อก็มองขวาพ่อเห็นคนมีคนอ่ะ
ซ้ายดิ
ลูกน้องหันมาแล้ว
ต้องรอพ่ออยู่เนี่ย พ่อขึ้นทางด่วนอยู่เลย ไม่พ่อหลงในเมืองทองอีก ไม่ลงทางด่วนแล้วเลี้ยวขวา ไม่แต่พ่อหลงไปทาง
เราเยอะไงเขาเห็นเราเยอะไง พ่อบอกก็ได้ บายบาย บายอัดคลิปให้น้อง
ไอคลิปให้น้องปอนหน่อย
ปีว่าใช่ไหม
ก็ปอน
อ๋อ
อันนี้เรื่องในอะไรอ่ะ
ระวังรถ
ไม่อัดเรื่องอะไรอะคะ
ให้กำลังใจ
สวัสดีครับน้องปอนนะครับ ก็ มาเดี๋ยวก็เจอกันแล้วนะ ก็เราได้คุยไลน์กันนิดหน่อย ปอนเดี๋ยวปอนยังกลัวการอะไรนะ ทำความรู้จักกับพี่ๆใช่ไหมเดี๋ยวพาไปแนะนำเองแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวมีอะไรคุยกันอยู่แล้ว สู้ๆ
ลืมไปเขาเป็นเพื่อนทูบีกัน
ใช่ใช่เป็นเพื่อนทูบีกัน